สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือสูตรเมนูลดน้ำหนักของมิมี่ค่ะ และนี่เมนูลดน้ำหนักมื้อเช้าค่ะ ขนมปังสีน้ำตาล2แผ่น แฮมไก่ ผักสลัด น้ำสลัดและมะเขือเทศลูกเล็ก วิธีทำขนมปัง วางไก่ลงไปบนขนมปัง ใส่ผักตามลงไป ราดด้วยน้ำสลัด แซนด์วิชไก่เสร็จแล้วค่ะ เมนูลดน้ำหนักมื้อกลางวัน ผักสลัด ใส่มะเขือเทศลูกเล็กตามลงไป ใส่ไก่ตามไปด้วย ราดด้วยน้ำสลัด ซุปไก่สำเร็จรูปไว้ทานกับสลัดไก่ค่ะ เมนูลดน้ำหนักมื้อเย็น มะเขือเทศลูกเล็กจิ้มกับเกลือค่ะ และก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่ากันเยอะๆนะคะ อย่างน้อยวันละ2ขวดหรือ3ลิตรค่ะ มิมี่ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายคนนะคะ คลิปนี้มิมี่ต้องไปก่อนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ